สวัสดีค่ะ บ้านบุญพิกุลทอง วันนี้จะพามาทำดอกกาหลงนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ดอกน่ารักน่ารัก ความยาวไม่ยาวมาก 24 เซน เตรียมลูกส้ม แล้วก็เอาเนื้อทรายประกบกับกากเพชรเหมือนเดิมนะคะ ความยาวอยู่ที่ 24 เซน ถ้ามือใหม่เพิ่มเป็น 25 ก็ได้นะคะ แล้วก็สอด สอดไปให้ครบทั้ง 8 เส้นค่ะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็จะลอดผ่าน 3 ไปเหมือนเดิม เราทำเส้นนี้นะ เราจะลอดผ่าน 3 ไป แล้วก็จับอันนี้บิดไปข้างบน แล้วก็ม้วนกลับลงมาหานี่ตัวเอง แล้วก็นำปลายมาสอดแบบนี้นะคะ ลอดผ่าน 3 ไปนะคะ เรียงเส้นไปเลย ทำไปให้ครบทั้ง 8 เส้นค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ครบ 8 เส้นแล้ว เราก็ตะแคง แล้วก็จะสอดขึ้น แบบนี้นะคะ สอดไปให้ครบทั้ง 8 เส้นค่ะ พอสอดครบ 8 เส้นแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะ เราก็จะใช้ที่นำทางนะคะ เราจะทำกลีบนี้ก่อน เราก็จะมาสอดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งมาอย่างนี้เลย โค้งลงมาสอด แบบนี้นะคะ ใช้ที่นำทางนะคะ มันถึงจะสอดง่าย โค้งลงมาสอดเลย ทำไปให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยค่ะ พอทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็มาไล่ดึงกลีบตรงนี้ให้มันเท่าๆกันนะคะ ใช้นิ้วโป้งประคองไปแบบนี้แล้วค่อยดึงนะคะ ดึงเอาตามใจเราเลย แล้วเราชอบแบบไหน ประมาณนี้นะคะ เราก็ตัดได้เลยค่ะ เพื่อสอดเก็บ พอตัดเสร็จแล้วก็สอดได้เลยนะคะ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ดอกนี้ ได้เกือบทุกดอกที่ทำมานะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ ฝากกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะคะ จะได้มีแรงคิดดอกต่อไป ประมาณนี้นะคะ